ที่วันนี้นะคะจะพามาดูห้อง S5 กันนะคะ ห้องนี้นะคะจะเข้าพักได้ 2 ท่านนะคะสำหรับคู่รักนะคะที่ว่ามาพักกันนะคะ ห้องนี้จะมี 1 เตียง king size นะคะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำในตัวนะคะ ด้านหน้านะคะจะมีระเบียงให้ด้วยนะคะ
บริเวณนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าห้องนะคะ ที่ระเบียงหน้าห้องนะคะ ก็จะมีชุดโต๊ะนั่งเล็กๆไว้ด้วยนะคะเผื่อลูกค้าอยากออกมานั่งสูดบรรยากาศข้างนอกนะคะ หรือว่าออกมานั่งผ่อนคลายนะ ส่วนโซนด้านหน้านะคะ ที่พักจะมีโต๊ะไว้ 1 ชุดนะคะสำหรับนั่งทานข้าวนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากออกมานั่งทำกิจกรรมต่างๆ ก็ได้เช่นกันนะคะ ของห้อง S5 นะคะ ห้องนี้จะไม่มีสระว่ายน้ำนะคะ มาด้านในนะคะก็จะเจอกับโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้นะคะ จะมีอ่างล้างหน้านะคะ พวกอุปกรณ์ไดร์เป่าผมนะคะ แปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันทางที่พักเขาก็จะจัดเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะเขาก็จะแยกโซนกันเลยนะคะ ระหว่างโซนแห้งโซนเปียกนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ ที่ห้องนี้นะคะจะเป็น 1 เตียง king size นะคะข้างในนะคะก็ยังมีโซฟาเล็กๆด้วยนะคะ 1 ชุด สายแกมสายพักผ่อนไม่ควรพลาดเลยนะคะ เพราะว่าห้องนี้นะคะเขามีจอโปรเจคเตอร์ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ข้างบนนะคะจะมีซันรูฟนะคะ ไว้นอนดูดาวกันเพลินๆเลยนะคะ ส่วนราคาห้องนะคะก็รวมอาหารเช้าแล้วนะคะ อาหารเช้าของที่นี่ก็จะจัดเป็นเซตให้นะคะ เพื่อนคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะมาพักนะคะ กดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ